เมื่อยแล้วใช่ไหมนี่โอ้ยมานอนสบายจังเว้ย
เออ
เออ หนูนอนสบายจังลูก
น่า น่ารักจังอาจารย์ น่ารักจังเลยอะ
นอน
เอ้ย น่ารักมาก เข้ามาครั้งแรกเลย
โอ้โห เหรอ
หลวงตาอยู่หลวงตาอยู่ก็ไม่กล้าเข้าเข้ามาครั้งแรกแล้วก็ดีให้ทำนู่นทำนี่
อ๋อเข้าได้ อันเด ไหน นอนนะลูก
น่ารัก
โอ้โห
นอนเลย
นอนสบายจังวะ อันนี้นมใครเขียวหัวนมไงเขียวหัวนมจ๋อ นอนนะลูก โอ้โหนอนสบายเลย
นอนนิ่งเลย
บรรยากาศได้ให้ด้วยไง
นะ
นอนนิ่งเลย
บรรยากาศดีมากๆเลย เราพอแบ็คเข้าต่อ
<laughs>
เอ้
ท่านั่นเลยรู้เลยนะ
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เปลี่ยนท่าใหม่ เอ้ยเอาเอาเอ้ยเปลี่ยนท่าใหม่
เออ
อาจารย์มาแล้วเปลี่ยนท่า
เออ
การนั่งถ่าย
ครับผมผมยังว่าเอ๊ะ
<laughs>
คนเฒ่าสองคนมานั่งทำอะไรกันเนาะนั่งคุยกันไงเนาะ มาผูกเปลตรงนั้นเพิ่งไปซื้อเปลมาใหม่โอ้แต่เย็นครับตรงนี้เนาะ
เย็น
เย็นอาจารย์เย็นเย็นชอบเลย
โอ้ เดี๋ยวกฐินเสร็จนั่นแหละเดี๋ยวทำตรงนั้นให้
ครับผม ขอบคุณอาจารย์มากครับ
เดี๋ยวจะได้อยู่ใกล้จ๋อ
จะได้มาได้กันต่อ <laughs> จะได้มาหวี ของเก็บไว้ให้จ๋อว่าเออดีน่ารักดีจังอ่ะ น่ารักดีอ่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก
เฮ้ย นอนสบายสบาย
แต่ใครมาคุกคีกับมันนะถึงจะหลงรักมัน
ดี นอนโอ้ยนอนสบายเลย
นอน
รักน่ารัก
จ๋าจ๋า
หางใหญ่หางใหญ่หางใหญ่ไข่ก็ใหญ่ ไข่ใหญ่ หางใหญ่ไข่ใหญ่ ตอนท่าไหนท่าไหนท่าเท่ท่ารอ
ขานี่เท่มากๆเลย
ท่ารอก่อนนะท่ารอท่ารอ ดูนอนท่านี้ จะ ไอ้ฐาน
เอ้ยท่าเกาไข่เว้ยโอ้โห
ตอนนี้ดี
เอา
อะไรนี่ท่าอะไรนี่ ฮะ เอ
โอ้
จ๋อจ๋อ
โห ท่านี้นะรอเลย
โอ
อันนี้หล่อว่า
้ อันนี้ท่าให้เกาไข่อุ
ท่ารอ้ท่ารอว่า
ยไข่ ใหญ่จังเว้ยไข่ใหญ่จังเนี่ย
โอ้ยดี ม้วนเลยนะ ท่านี้ท่าหล่อว่าไข่ใหญ่นี่นะเอ้ย
มดแดงกัดไข่เปล่า
ไหน
เนี่ยมดแดงกัดไข่เนี่ย
เออใช่ เอ้ยท่านี้
ท่านอนนะโยมนะ
ไม่ต้องยกให้จ๋อเลยท่านี้หล่อ
ถ่ายคลิป
หล่อมากท่านี้หล่อมาก หล่อมากโอ้ยหล่อ
โอ้โหนอนเท่มากเลย
หล่อมากดี
สบายสบายเลย
ดีเปนี่เหมาะพอดีเลยอ่ะ
ครับ
ตัวเขาพอดีเลย
นั่งแบบพอดีพอดีเลย
ลง สบายเลย นี่เล็กไปเหรอ เขาจะนอนไหมอย่างเงี้ย
นอนไม่ได้หรอกมันเล็กไป
ไม่ได้นะเล็กไป
แต่ว่านอนได้เล่นๆน่ะ
นะนอนเล่นได้นะ
ครับ
นะนอนเล่นได้นะครับ ครับจ๋อ
<chuckles>
นอนเล่นได้
ถ้าเราอนุญาตคนอื่นสร้างคลิปนี้ได้ไหมครับ
อืม อืม
ฮะ อะไรนะ
ถ้าเราปิดอย่างเงี้ยคนอื่นสร้างคลิปเราไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราปิดไว้ก่อนดีกว่านะเป็นตัวของอื่นแล้วแต่เราไปลง
อืม ท่านี้สุดหล่อท่านี้สุดหล่อ
เดี๋ยวไป
เอ้ยไหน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 เอ
เลย สุดหล่อมาก ลืม้ตาหน่อยลืมตาหน่อยโอ้ยสุดหล่อมาก
ย จ๋อจ๋อ
ตอนนี้สุดหล่อมากเลย
ใครใครใหญ่ใครใหญ่ๆเอ้ย
<laughs> เพิ่งเห็นเนี่ยใหญ่จริงๆอาจารย์บอกใหญ่ผมเพิ่งเห็นเนี่ยใหญ่จริง
อืม <laughs> เออจะนอนจะนอนทำหน้าทำตา
เอ้ ย เก่ง แหม
เออ จ๋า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 
<laughs>
<laughs> ชอบถ้ามีคนเกาให้นี่อยู่ได้ทั้งวันนะ
อ่า นะ เออเพลินเขานะ
<laughs> นั่นเลย
ม่วนเนี่ยเราจะหลับไปเลย
ดูดิโอ้ย
โอ้ย
พลิกซ้ายพลิกขวากัน
อืม อืม
นอนสบายเลย
ก็
เลยไปซื้อซิมมาใหม่ให้เนน ไอซิมนั้นน่าจะหมดนะว่า เราซื้อซิมมาให้ใส่ใหม่เลย สบายสบาย
อืม
ทันจอ ไหน <laughs>
เพลินนะก็หวีให้นอนสบายลมพัดเย็นๆหลับไปแล้วน่ะ หลับนะ
ได้มาเล่นกับเขาทุกวันอ่ะ รักเขาครับเหมือนเอ็นดูอ่ะ
<laughs> ใช่น่ารักอ่ะ
<laughs>
ทำน่ารักดีอ่ะ เดี๋ยว
อืม
ท่าหลายท่า
<laughs> ท่าที่เราไม่ค่อยเคยเห็นไม่มีลิงตัวไหนเขาทำอย่างเงี้ย
ท่าอะไรท่านอนนี้โอ้ยท่าเยอะจังเลย
<laughs> ครับปักจูเปเลย
ท่าเยอะ ท่าเยอะ
<chuckles>
ม่วนดีอ่ะอยู่เขาก็เพลินดี ม่วนไปเลย อืม
มาเลยอ่ะโอ
เออจะไป้ ให้อาจารย์เกาแล้วก็
นี่
หงายท้อง
นอน
จะไปให้อาจารย์เกานะ
นอนอะไรอย่างนี้วะ
เห็นไหมจะนอนเงี้ยได้เกายังไงแล้ว
โอ้ยนอนอะไรท่าอะไรนี่เขาเรียกท่าอะไรลูก
อ๋อเปลี่ยนท่าใหม่
ฮะเขาเรียกท่าอะไร
นี่เปลี่ยนท่าใหม่
โอ้ย
หงายท้องแบบสโลลงมา
อันนี้
slow motion ลงมาเลยกูนี่โอ้ย
สโล
<laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยว
เอาเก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 า
เกาตูดเกาตูดอ่ะเกาตูดละ
เกา
เกาตูดเอาคันตรงนี้คันตรงนี้โอ้ย
ไหน
โอ
โอ้ย้ ไหน
จะไปนอนบนใต้
นี่เหรอ
<laughs> แล้วมันนอนอยู่ใต้เปล
เปลเลยอ่ะ
โอ
ใครเขาจะเกาถนัดละเว้ยจ๋อกูนี่
้ย โอ้ ย เออนอนตรงนี้เองเหรอเอ้ยไปใกล้ๆอาจารย์นะครับ แหมใกล้ๆเกียร์หน่อยดี อืม แหมลงสโลถ่ายไม่ทัน แหม
ผมกำลังจะกดไลฟ์สดไง ไม่ทัน
เอ้ยสโล
โอ้โรยตัวลงมา
สโลสโลแหมมีท่าสโลดีนะหลายท่าเหลือเกินนะจอเนี่ยไม่ธรรมดา มีท่าเยอะจังเลย ฮะ
หงายท้อง
คันนี้อ่ะท่าเท่อีกแล้ว
คันยิกยิก
ยกขาข้าง
งงงงเอ้ยงงแล้วงงแล้วงงแล้วเอ้ย
ยกขา อ๋อ จ๋อ
สบายสบาย
อ๋อ อ๋อ ลุง
มันเขี้ยวเลยเห็นหน้ามันเขี้ยว
ลุงจ๋อ
อยากจะหยิกอยากตีนะ
วันนี้จ๋อโดนลุง จ๋อโดนลุงวันนี้โดนลุง
ท่านอนนะ
โดนลุงแล้ว
หมดสภาพเลยท่านอนจ๋อ
โดนลุงเหรอ
ฮะ โอ้ย
นะ นะ อืม อืม
โอ้ผูกเปอย่างเงี้ยหลับเลยนะเนี่ยนอนเนาะ
เย็น
เย็นๆเลย
ครับ
ไม่รู้ไอ้จ๋อหลับก่อนหรือเราจะหลับก่อนจ๋อไม่รู้
หลับพร้อมกัน
คันไหนกันลูกอ๋อคันขา
พอเขาหยุดเกานิดเดียวไม่ได้เลยหยุดเกานิดเดียวนี่ไม่ได้เลยล่ะ
อ๋อ อ๋อคันเลยใช่ไหม
โอ้โห
เกาหน่อยก็ไม่ได้นะคันตลอดเอ้
ต องเกาให้ดูเลยอ่ะ
ยคันตลอด คันตลอด
เจอกูดิ
เอา
ไอ้จ๋อ
ไม่เอา
ปล่อยหงายท้องก่อนหงายท้อง
เอ๊บ
อ่า
เออ ต้องบังคับเลย
นี
นี่เอาท้าทาย
่ธรรมดาที่ไหนล่ะ
นะให้เท่เลยนะท่าเท่
ต้องยกขา
เท่ยกขาดิ โอ้ยท่านี้หลอกอ่ะอ๋อมีตั้งสองขาขาเดียวแม่ไม่ธรรมดานะจ๋อเนี่ยโอ้ยเอาหมดเวลา
อาเท่เลยนะ
งานหมดเวลา ทานหมดทานหมด
มีให้มีให้มีให้